สำหรับคนที่กำลังผ่อนบ้านอยู่อ่ะคือซื้อบ้านมาแล้วอ่ะครับและถ้ามีการปรับตัวขึ้นของอัตราดอกเบี้ยในปี สองห้าหกห้า นี้นะครับเราจะต้องเตรียมตัวยังไงจะต้องวางแผนยังไงมีผลอะไรกับเราบ้างนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ ก็คือว่าอย่างนี้นะครับเรื่องแรกเลยก็กลับมาเหมือนเดิมนะผมว่าทุกอย่างกลับมาที่พื้นฐานของเรานั่นก็คือ ถ้าเราจะเตรียมความพร้อมนะครับเราต้องกลับมาดูหลังบ้านครับว่าวันนี้ฮะสุขภาพการเงินของตัวเองของเราเนี่ยนะฮะเป็นยังไงบ้างสำหรับคนที่ผ่อนบ้านแล้วนะตอนนี้กำลังผ่อนอยู่ไม่ว่าจะผ่อนสามปีสี่ปีห้าปีสิบปีก็ว่ากันไปนะครับเรื่องแรกคือกลับมาดูนะครับเงินสำรองของเรานะครับว่าหนึ่งเรามีครบหกเดือนตามที่เราเคยคุยกันไปเมื่อกี้นี้หรือยังนะ ถ้ายังก็แนะนำว่าให้รีบปั๊มเก็บให้ครบหกเดือนนะครับ และเรื่องที่สองคือถ้าสมมุตินะครับดูเงินสำรองมีหกเดือนแล้วแต่รู้สึกไม่สบายใจ นะครับไม่รู้สึกมั่นใจ จะเติมเป็นเงินสำรองสักแปดเดือนก็ได้เก้าเดือนก็ได้หรือหนึ่งปีก็ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับความสบายใจแต่ละบุคคลนะครับแต่ว่าคีย์ก็คือกลับมาดูว่าวันนี้สถานะการเงินเป็นยังไงเงินสำรองที่จะเตรียมไว้นะฮะสำหรับผ่อนบ้านมีครบหกเดือนหรือมีหกเดือนแล้วอยากได้เยอะกว่านี้ก็จัดการจัดสรรให้มันครบถ้วนซะนะครับอันนี้เรื่องแรกนะครับเรื่องที่สองครับผมว่าต้องมา track ดูนะครับว่าวันนี้เรามีภาระอะไรที่เป็นหนี้ก้อนใหญ่หรือเปล่าอันนี้ก้อนใหญ่อาจจะไม่ใช่เอาใหม่เราเป็นหนี้บางตัวที่ดอกเบี้ยมันสูงสูงหรือเปล่ายกตัวอย่างเช่นเราเป็นหนี้อุปโภคบริโภคหนี้สินเชื่อส่วนบุคคลไหมสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยก็ดอกเบี้ยประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับบัตรกดเงินสดเป็นหนี้หรือเปล่าก็ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์บัตรเครดิตมีค้างชำระไหมนะครับมีจ่ายขั้นต่ำหรือเปล่าเนี่ยครับเรื่องพวกนี้ผมว่าต้องมาเช็คแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะ รีบเคลียร์ไอ้หนี้ก้อนที่มันพวกนี้ก่อนไอ้ดอกแพงๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนี่คืออลังการงานสร้างมากนะครับก็เคลียร์ได้ก็เคลียร์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับซึ่งอันเนี้ยผมขอย้ำอีกทีนะผมถึงแม้ว่าผมเนี่ยจะรับรีวิวนะครับพวกกลุ่มสินเชื่ออะไรต่างๆพวกนี้ที่เนี่ยสินเชื่อส่วนบุคคลแบบเงินสดพวกนี้ผมก็รับรีวิวนะแต่ทุกครั้งที่รีวิวผมก็จะบอกเสมอนะว่าเงินพวกนี้มองเป็นเงินฉุกเฉินที่ใช้เมื่อจำเป็นจริงๆถ้าไม่จำเป็นเราไม่ต้องกู้มานะครับเพราะว่า ดอกเบี้ยมันแพงนะฮะแต่ว่าถ้ามันจำเป็นโอเคถ้ามันเลือกไม่ได้อะการกู้เงินในระบบเช่นสินเชื่อส่วนบุคคลบัตรกดเงินสดมันก็ดีกว่าการไปกู้นอกระบบที่แบบเป็นร้อยหรือหลายร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะ คือผมมีความเชื่อนะฮะว่าผลิตภัณฑ์ทางการเงินทุกตัวเนี่ยมันดีมันออกแบบมาเพื่อวัตถุประสงค์บางอย่างในแต่ละช่วงชีวิตของเรานะครับดังนั้นมันขึ้นอยู่กับ user หรือผู้ใช้อย่างเราเนี่ยแหละที่จะเลือกใช้มันให้ถูกต้องหยิบจับมันให้ถูกต้องและ manage บริหารจัดการมันให้ดีทุกครั้งนะครับดังนั้นจริงๆสินเชื่อส่วนบุคคลบัตรกดเงินสดหรือว่าบัตรเครดิตมันไม่ใช่ตัวการที่ทำให้เรา เป็นหนี้หรือชีวิตทางการเงินเราแย่นะ ผมว่ามันอยู่กับเราในฐานะผู้ใช้เลือกใช้มันต่างหากก็ต้องบอกว่าผมมีบางช่วงเหมือนกันที่หมุนเงินจากบัตรกดเงินสดออกมาเพราะว่าเงินธุรกิจมันไม่ทันนะครับพอหมุนได้ปุ๊บได้เงินเราก็รีบไปปิดไป โปะให้มันจบเนี่ยฮะมันคือวิธีการใช้งานมากกว่านะครับดังนั้นก็ศึกษาเรื่องพวกนี้นะครับแล้วถ้าใคร นะฮะที่มีหนี้พวกนี้อยู่เยอะเนี่ยผมว่ารีบเคลียร์ซะนะครับกู้ได้แต่ก็รีบเคลียร์กลับมาปิดให้มันจบซะนะครับอย่ายืดเยื้อไม่งั้นดอกเบี้ยอ่วมนะครับบอกอย่างนี้เลยนะครับเรื่องต่อมาครับเรื่องที่สามครับอาจจะต้องมา track ดูนะว่าวันนี้รายได้ของเราเนี่ยครับมีความมั่นคง ขนาดไหนนะครับงานประจำที่เราทำมีความมั่นคงไหมนะฮะมีโอกาสที่จะโดนไล่ออกโดน lay off โดนลดเงินเดือนอะไรหรือเปล่านะครับก็วันนี้ผมเพิ่งลงคลิปไปนะว่า คนที่จะรู้ว่างานที่เราทำมั่นคงไหม ผมว่าเราอะแหละลองสังเกตดีๆเราน่าจะรู้ดีที่สุดนะครับคนที่อยู่ในองค์กรคนที่อยู่ในสายงานนั้นคนที่อยู่ในธุรกิจนั้นน่าจะรู้คำตอบดีกว่าคนนอกผมเชื่ออย่างนั้นนะน่าจะรู้ว่าเออธุรกิจที่เราทำเอ๊ะทำไมคู่แข่งมันขายถูกกว่าเรานะและทำไมมันขายดีของเรานี่ทั้งวันนี่ตบยุงทั้งวันเลยอย่างเงี้ยอันนี้อันตรายนะครับอันตรายแต่ทำไมเขาขายดีทำไมเรานั่งตบยุงในห้องทั้งวันเลยไม่มีลูกค้าสักคนแบบนี้ผมว่ามันก็เป็นสัญญาณที่อาจจะต้องกลับมานั่งคิดว่าเอ๊ะ แล้วถ้ามันโดนถ้าเราโดน lay off โดนปรับลดเงินเดือนเราจะทำยังไงต่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับอันนี้ก็สำคัญถ้าคุณอยากจะเก็บเงินได้เพิ่มอยากจะเร่งเพิ่มความมั่นคงให้ชีวิตการเงินตัวเองครับน่าจะไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากการหารายได้เสริมนะครับหรือหารายได้เพิ่มมันเป็นทางเดียวเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่ารายได้เสริมเนี่ย มันอาจจะมาในหลากหลายรูปแบบนะครับรูปแบบแรกเนี่ยมันอาจจะมาจากความถนัดความเชี่ยวชาญของเรานะครับว่าเฮ้ยวันนี้เรามีความถนัดความเชี่ยวชาญอะไรและความเชี่ยวชาญนั้นพอจะไปสร้างเงินไปสร้างคุณค่าให้ใครแล้วเก็บเป็นรายได้กลับมาได้ไหมเช่นวันนี้อ่าสมมติผมจบคณะวิศวะมามีความรู้ด้านการเขียนแบบออกแบบเอ๊ะเราไปรับเป็นฟรีแลนซ์เขียนแบบไหมหรือเราไปรับแบบ รับตรวจรับบ้านไหมหรือเอ๊ะเราไปไปรับงานรับเหมาเล็กๆงาน renovate เล็กๆไหมนี่ครับเริ่มจากความรู้ความสามารถก่อนนะฮะเช็คก่อนว่าเอ๊ะวันนี้มีความรู้ความสามารถอะไรที่พอจะ convert เป็นรายได้ได้ไหมนะครับอ่ะหรือถ้ารู้สึกเบื่อเป็นชีวิตนี้เรียนอ่าเรียนเป็นนักกฎหมายมาตั้งชีวิตแม่งอ่านหนังสือในกฎหมายมาจนเบื่อไปหมดแล้ว ก็ลองหางานอดิเรกหรือกิจกรรมเสริมครับที่เรารู้สึกว่าเราชอบและมันพอจะ convert เป็นรายได้ได้เช่นอ่ะ ชอบปลูกต้นไม้อะครับชอบปลูกกระบองเพชรชอบปลูกไม้ด่างไม้สีอย่างเงี้ย เอ้าก็ลองขายไหมลองรับมาขายไหมหรือชอบเล่นสเก็ตบอร์ดเซิร์ฟสเก็ตเอ้าลอง หาเซิร์ฟสเก็ตที่แบบราคาดีๆมาขายเพื่อเอากำไรส่วนต่างไหมเนี่ยครับจริงๆเนี่ยงานอดิเรกมันก็สามารถ convert เป็น รายได้เสริมได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็สำคัญและสุดท้ายนะครับก็คือ บางอย่างที่คุณอยากทำนะครับบางธุรกิจที่คุณอยากทำเนี้ยก็ลองทำดูเลยนะครับว่าอ่ารู้สึกเฮ้ยธุรกิจเนี้ยมันรู้สึกมันน่าทำอ่ะมันมันเรารู้สึกสนใจมานานแล้วก็อาจจะลองเริ่มนะครับใช้เวลาใช้โอกาสนี้แหละโอกาสในปีที่ทุกอย่างไม่แน่นอนเนี่ยเริ่มเลยนะครับลองเริ่มดูแต่การเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างนะครับผมอยากให้มันอยู่ในกรอบที่ว่า เราลงทุนไม่มากจนเกินไปนะครับขีดเส้นใต้ใส่ดอกจันนะครับเริ่มได้นะแต่ว่าการลงทุนเนี่ยต้องคิดเรื่องความเสี่ยงดีๆถ้าลงทุนเยอะแบบเป็นหลายหมื่นหลายแสนเนี่ยยิ่งต้องคิดดีๆนะครับช่วงที่เหมาะสำหรับการหารายได้เสริมที่สุดคือช่วงที่เรายังไม่ลำบาก ชัดเจนชัดๆนะช่วงที่เหมาะกับการหารายได้เสริมมากที่สุดคือช่วงที่ชีวิตเรากำลังดีอยู่นี่แหละนะครับเพราะว่า ถ้าเราไปหารายได้เสริมตอนที่วันที่เราตกงานแล้วเราออกจากงานแล้วเนี่ยมันจะมีความเครียดความกดดันความคาดหวังหรืออะไรก็แล้วแต่มาลุมเร้าเราครับทำให้บางทีมันไม่มีไอเดียหรือมันไม่มีแรงผลักพอที่เราจะคิดไอเดียใหม่ๆได้นะครับดังนั้นวันที่เนี่ยวันเนี้ยที่ทุกคนฟังกันอยู่ตอนนี้แล้วรู้สึกว่ามันมันไม่เหนื่อยจนเกินไปอย่างเงี้ยครับ ลองหาอีกสักแหล่งรายได้หนึ่งเพื่อเพิ่มความมั่นมั่นคงทางการเงินของเราขึ้นมาก็ได้นะมันอาจจะเริ่มจากเล็กๆกำไรวันละร้อยกำไรเดือนละ สี่พัน ห้าพัน ผมว่ามันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่งดงามนะครับสำหรับรายได้เสริมลองดูซึ่งทั้งหมดนี้ที่ผมเล่ามานะครับก็เป็นการเตรียมพร้อมนะสำหรับคนที่กำลังวางแผนจะผ่อนบ้านที่กำลังผ่อนบ้านอยู่ในปีหกห้านะครับก็เรื่องเงินนะฮะเป็นเรื่องที่จำเป็นแล้วสำคัญมากๆนะครับที่จะไม่มองข้ามไม่ได้นะ